รวมถึงรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย ได้สามารถตรวจโรคติดเชื้อให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว ดังพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
ทิชชู่มา ทิชชู่มาหนึ่งอัน
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
ทิชชู่อันใหม่ดิ อันใหม่ อันโน้น อันใหม่
ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและบรรเทาความทุกข์ยาก ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ให้หยิบไหมพี่
อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า
จะเช็ดให้ เออ เช็ดเองดีแล้ว
ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ปรุงอาหารช่วยเหลือประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด 19
เทคแคร์ ปื้อเท้าเปื้อน ลงมา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภา